อิงฟ้าวราหะเคลียร์ชัดถึงดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ พร้อมตอบอย่างชัดเจน ถึงสาเหตุที่แท้จริงที่ต้องจบความสัมพันธ์กับติ๊นาศุภนาฎค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้เดือดร้อนนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเมื่อวานค่ะ เกิดปรากฏการณ์สนามบินสุวรรณภูมิแตกเลยทีเดียวค่ะ เมื่อสาวๆทั้ง สิบ คนของ Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง landing ถึงประเทศไทยปุ๊บ ก็ได้เจอกับมวลของแฟนคลับและพี่ๆสื่อมวลชนที่มารอต้อนรับกันล้นสนามบินเลยค่ะ โดยเฉพาะแฟนคลับของสาวอิงฟ้าวราหะรองอันดับหนึ่ง Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง แฟนๆก็มารอต้อนรับเธอกันอย่างหนาแน่นเลยทีเดียว และแน่นอนค่ะสำหรับสาวอิงฟ้าวราหะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอิงฟ้าไม่ง่ายค่ะ เพราะเธอต้องเจอกับดราม่ามากมายค่ะ จนเกิดดราม่าเรื่องล่าสุดเลย เจ้าตัวก็ได้มีโอกาสออกมาเคลียร์เรื่องราวที่ถาโถมเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดราม่าตั้งแต่ก่อนเข้ากอง จนหลังประกวดเสร็จค่ะ ก็ยังมีดราม่ามาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดก็เกิดดราม่ากับนักแสดงสาวหล่ออย่างติ๊นาศุภนาฎกับประเด็นร้อนล่าสุดค่ะ แล้วก็มีเรื่องที่เธอออกมาลงสตอรี่เป็นสีดำเตือนแฟนคลับบางคนที่ล้ำเส้นมากเกินไป และเรื่องราวของสตอรี่นี้ที่เธอออกมาโพสต์เตือนแฟนคลับจะเป็นการเตือนเรื่องอะไรแล้วเกิดอะไรขึ้นสาวอิงฟ้าก็ได้เคลียร์ชัดทุกประเด็นเลยค่ะ
เรื่องเมื่อวานเลยเอาเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยที่หนูโพสต์ story
อ๋อที่เป็น story ดำใช่ไหมคะ
อ่า
ก็คือมันก็เกิดจากความแบบน้อยใจของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าปัญหามันเกิดหลายครั้งมากๆจนเราจนหลายๆคนเนี่ยเขาก็เริ่มพูดกันแล้วว่าแบบ เหมือนเราแตะต้องไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมันก็จะมีแฟนคลับที่เข้าใจเราแล้วก็แฟนคลับที่อาจจะรักเรามากเกินไปแล้วมันก็เกิดการหึงหวงพอหึงหวงปั๊บเนี่ยบางทีมันไม่มีขอบเขตในการที่จะให้เกียรติคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็กลายเป็นเหมือนแบบคนอื่นไม่กล้าที่จะเข้าใกล้พี่ฟ้าไม่กล้าคุยแล้วเพราะว่ากลัวโดนโดนด่าโดนว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหลายๆคนก็ได้รับผลกระทบตรงเนี้ยเยอะมากๆซึ่งเราก็รู้สึกแย่มากๆกับแบบเราก็เลยแบบน้อยใจแล้วก็โพสต์เพื่อเป็นการเตือนครั้งที่หนึ่งว่า อยากให้แบบ ให้พื้นที่เรานิดนึงไม่ว่าเราจะอยู่ใกล้ใครเราจะมีเพื่อนเราจะมีสังคมอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เขาแบบรักที่เราเป็นเราไม่ใช่ว่ารักที่เราแบบ จะเป็นในสิ่งที่เขาต้องการอย่างเดียวอะไรจริงๆมันก็มีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่ว่าเราไม่เคยออกมาพูดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ เราไม่เคยออกมาเตือนเลยอ่ะเราก็รู้สึกว่าครั้งนี้เออมันมันก็ถึงเวลาที่เราต้องพูดแล้ว หลายๆคนก็คือโดนแฟนคลับเราด่าโดนแฟนคลับเราว่าบางคนก็คือโดนด่าแบบ แรงมากเพราะทุกครั้งเวลาที่เราเห็นเราไม่ได้รู้สึกสบายใจหรือเราไม่ได้ดีใจเรารู้สึกแย่มากมันเหมือนเราตัดสินใจแล้วว่าโอเคเราวันนี้เราต้องคัดคนแล้วถ้าถ้าเราไม่เตือนเลยเนี่ยมันก็จะบานปลายแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเออทำได้ ใช่เพราะว่าบางคนรู้สึกว่าเหมือนแบบเขา เขาจะจะพูดยังไงดีเหมือนแทบจะ เจ้าของชีวิตเราเลยแบบต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะ ซึ่งบางทีเรารู้สึกเออมันเกินไป
คำว่า
ก็เหมือนแบบห้ามคุยกับคนนี้ ห้ามติดต่อกับคนนี้ ห้ามมีสังคมแบบนี้ ห้ามยุ่งกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมีข้อจำกัดให้เราเยอะขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอย่างฟ้าจะบอกว่าบางทีเราไม่ได้รู้จัก คนอื่นดีพอไม่อยากให้แฟนคลับเราแบบไปตัดสินคนอื่นว่าคนนี้ไม่ดีหรือคนนี้ไม่ดีอะไรเงี้ย
มันทำให้ฟ้าอึดอัดใช่ไหมมันถึงต้อง
ใช่ใช่เพราะตัวหนูเองเวลาหนูเห็นดราม่าต่างๆ ที่แบบ คนที่เป็นประเด็นกับเราแล้วโดนด่าเราไม่เคยสบายใจเลยหนูว่าถ้ามันไม่มีคนออกมาพูดมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ขอพูดในสิทธิ์ของเราแล้วกันว่าโอเคเราเราก็ยอมรับกับคำว่าเป็นคนสาธารณะแต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ของเราที่เราจะจะพูดเช่นเดียวกัน
ถ้าการออกมาพูดแล้วแฟนคลับจำนวนหนึ่งต้องลดลงไปอิงฟ้าจะว่ายังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกว่าเราอยากจะคัดคนจริงๆเราก็อยากจะคัดคนที่รักที่เราเป็นเราดีกว่าไม่งั้นหนูมีความรู้สึกว่า อย่างดาราศิลปินเกาหลีที่เขาฆ่าตัวตายกันเยอะมากเพราะว่าปัญหาเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับเราได้เพราะว่าตัวเราเองเราก็จิตใจเราก็ไม่ได้
แล้ว เออ
เข้มแข็งขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะนั้นเราก็ต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นเลยคือจริงๆหนูว่าเรื่องตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วมันก็ที่โพสต์ไปในทวิตเตอร์ที่หลายๆคนเห็นอะไรเงี้ยมันก็เกิดจากความแบบโมโหของเราด้วยแหละเพราะว่า มันเหมือนอยู่ในช่วงที่เราแบบกำลังประกวดแล้วก็กำลังจะกลับบ้านใช่ไหมคะแต่ว่าก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วมันก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่มีอะไร
จุด จุดประสงค์ในการโทรมาของเขาตอนนั้นคืออะไรอิงฟ้า
คือจริงๆก็เราอ่ะเป็นเพื่อนกัน
เหมือนมีคนบอกให้ไป
จริงๆไม่มีอะไรเลยบางคนแบบ
ข้าว
บางคนก็คือไปตัดสินนู่นนี่นั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆประเด็นตรงเนี้ยเราเองเราก็ไม่สบายใจที่เห็นเขาโดนว่าบางทีก็ว่าแบบล่วงเกินไปถึงพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเนี่ย เราไม่ได้รู้จักคนคนหนึ่งดีมากพอแล้วเราไปตัดสินเขาไปว่าเขาเราก็ไม่รู้ว่าเขาเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยเวลาที่เราเห็นคอมเมนต์ที่แบบแฟนคลับเราไปว่า เราไม่อยากให้เขาเดือดร้อน เอาจริงๆเพราะเรารู้สึกว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่ตัวตินาอย่างเดียวหลายๆคนน่ะจนเรารู้สึกว่าตอนนี้เราจิตใจเราเริ่มเริ่มห่อเหี่ยวเหมือนกันแบบเราไม่อยากจะมีเพื่อนแล้วตอนนี้มันก็ไม่เชิงไม่ไม่เชิงว่าไม่เป็นเพื่อนไม่ได้แต่เราแค่เราแก้ปัญหาเพราะเราก็ไม่อยากทำให้เขาเดือดร้อนไม่อยากทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วถ้ารู้สึกว่าโอเคถ้าเราทำสิ่งนี้แล้วแฟนคลับเราสบายใจเราเราทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็อยากแก้ก็เลยเป็นที่มาสตอรี่สีดำ
กลัวไหมคะว่า การ การตัด
จริงๆหนูก็ต้องต้องต้องขอโทษเขาด้วยแล้วก็ขอโทษทุกๆคนที่บางทีเราไม่สามารถควบคุมแฟนคลับเราได้ ใช่อันนี้ต้องต้องยอม ยอมรับผิดตรงนี้ด้วยสถานะก็โสดโสดก็ต้องโสดไปเรื่อยๆโสดแบบอยู่อย่างนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่สาวอิงฟ้าบอกค่ะ เรื่องของสาวตินาเนี่ยไม่มีอะไรเลย ตอนนี้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้น และการโทรมาคือการโทรให้กำลังใจของความเป็นเพื่อนค่ะ ตอนนี้ยืนยันว่าขอโสดต่อไปเรื่อยๆ โฟกัสเรื่องงานเท่านั้นค่ะ ส่วนเรื่องสตอรี่สีดำที่ออกมาโพสต์เตือนแฟนคลับ เธอบอกว่าเป็นการเตือนแฟนคลับจริงๆ เพราะว่ามีแฟนคลับบางคนล้ำเส้นเธอมากเกินไป หึงหวงเธอมากเกินไป จนหลายคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าอิงฟ้าเริ่มเข้าถึงยากและก็แตะต้องไม่ได้เลยค่ะ งานนี้สาวอิงฟ้าก็เลยขอตัดสินใจออกมาโพสต์เตือนแฟนคลับกลัวเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันจะบานปลายไปมากกว่านี้นั่นเองค่ะอ่ะสำหรับสาวอิงฟ้าค่ะดราม่าของเธอเนี่ยมากมายจริงๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าต้องเป็นกำลังใจให้สาวอิงฟ้าด้วยเพราะว่าเธอแข็งแกร่งแล้วเธอก็สู้มากๆสำหรับเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นค่ะแล้วถ้ามีเรื่องราวของอิงฟ้าออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ